สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยครับ หลังจากเมื่อวานเราเก็บบ่อหนึ่งไร่เสร็จแล้วครับ เช้านี้ ผมพาเจ้าก้านยาว กับเจ้า M6240 ครับ มาช่วยกันทำงานครับ ย้ายทางครับย้ายทาง นี่เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันต่อ นี่ทำยันสุดนู่นเลยนะ ประมาณ300 เมตรครับ ย้ายทางย้ายแบบไหน ไปดูใกล้ๆกันเลยฮะ เนื่องจากทางฮะ สังเกตทางนะฮะด้านหลังของเจ้าก้านยาวครับ ทางมันคดเคี้ยว ไม่ตรงครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันมีหลายเจ้าของพื้นที่ฮะเจ้าของที่หลายเจ้าหลายคนฮะ มันทางอีกทางหนึ่งเข้ามา ที่ของอีกคนหนึ่งเยอะเกินไป ไม่มาแบ่งกึ่งกลางกันครับ ก็เลยว่าจ้างเจ้าก้านยาวให้มาทำให้มันตรงเลย ตัดให้มันตรงฮะ เนี่ย โยกทางครับ ให้มันจัดให้มันตรงครับ รังวัดก็เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางของพื้นที่ครับ ตรงที่เสาปูนี่ ทีนี้ก็เลยต้องย้าย ไอ้ผมก็คิดว่า โอ้งานนี้ หมู มันไม่หมูนะครับ มันไม่หมูตรงไหนฮะ ดินโคตรแข็งเลยฮะ เป็นทางเดิมครับ ทางใช้ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่ฮะ <laughs> ดูดิขุดไม่ค่อยจะเก้าเลย เสียเต้ยเรียกร้องเลยบอกว่าขอฟันแหลมๆได้ไหม ฟันปีศาจได้ไหม ดูฮะ งานไม่ยากเลยนะ แค่ย้ายทาง งานนี้ไม่ยากนะ แค่โยกย้ายทางอะแต่อุปสรรคเจอแล้วครับ นี่ ดินมันแข็งครับดูดิ ไม่ใช่ว่าเจ้าก้านยาวหยุดตักนะ มันขุดไม่เข้าฮะ แต่เราก็อย่าไปฝืนมาก ต้องคอยเลี้ยง control ไว้ฮะ ไปอัดมากๆนี่สายไฮดรอลิกอาจจะแตกได้ฮะ เสียเต้ยก็ ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาครับ พอเจอแข็งๆมากปุ๊บก็ ผ่อน control หน่อย แล้วก็อัดเข้ามาใหม่ โยกเข้าไปใหม่ฮะ ถ้าเล่นอัดเลยทีเดียวนี่ สายมีสิทธิ์แตกได้นะ นี่ เดี๋ยวยังว่า เอ๊ะทำไมระยะช่วงหนึ่งเห็นบุ้งกีไม่ขยับเลย ขยับเลยนะ แต่ค่อยๆขยับทีละน้อยทีละน้อยเอาครับ เลี้ยง control ไปเรื่อยๆฮะ ประมาณ300 เมตรนะ นี่มาตั้งแต่เช้านี่ยังไม่ได้50 เมตรเลย นี่ฮะ นี่ฮะ เห็นนิ่งๆอย่างนี้ เสียงปั๊มนี่หอเลยนะออดออดเลยนะ โอ้โห ผมว่า อุตส่าห์จะพาเจ้าก้านยาวมากินหมูหน่อย เขาเรียกว่าหมูติดกระดูกนะครับ ไม่ได้ติดหมูสามชั้นแล้วติดกระดูกฮะ แล้ววันนี้จะเสร็จหรือเปล่า ถ้าดินไม่แข็งนะผมว่าวันเดียวก็เสร็จแล้ว อ่ะภาวนาให้มันเจอดินอ่อนๆบ้างครับ นี่ฮะ ช่วยกันนะ ผมเอารถไถมานี่เพื่ออะไรเพื่อมาปรับอีกทีครับให้เสียเต้ยขูดกองไว้กองไว้ เดี๋ยวรถไถค่อยปรับหลังถนนอีกทีหนึ่งทีนี้แหละสวยงามและไวด้วยฮะ ขอให้เสียเต้ยโยกทาง ไปตามที่หลักเขาบอกไว้หลักที่เขาปักไว้ โดยมากมันจะมีหนูตามคันนานะ สงสัยจะได้หนูหรือเปล่าวันนี้ นู่นไปจนสุดนู่นนะ เดี๋ยวคอยดูกันว่า จะได้หนูสักตัวไหม ตามทางนี่มันจะมีไหม ดินแข็งๆอย่างนี้หนูเจาะเข้าหรือเปล่า <laughs> นี่ดูเอาครับดูเอาครับนี่ แข็งไม่แข็งก็ดูเอา สังเกตดินฮะถ้าขุดออกมาแล้วดินเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย แสดงว่าดินขาดความชื้น แห้ง อ่ะหัวหน้าแม็ก บอกว่าต่อให้เลยครับ เดี๋ยวผมดันแป๊บเดียวแหละ นี่ ค่อยๆขยับนะค่อยๆขยับนะเนี่ย นี่อ่ะเอ้ยกว่าจะงัดได้ เดี๋ยวพามาดูทางก่อน จะมาหนักช่วงนี้นะ ช่วงนี้แหละ เพราะทางมันไม่ตรงไง แต่ด้านหลังนี่ มันมีทางอยู่แล้วไงแค่แต่งนิดๆหน่อยๆแต่ตรงเนี้ยต้องโยกทางมาไว้ตรงไม้ปักนี่เลยฮะ นี่ทางมันจะต้องตรงตรงนี้ฮะ แต่ด้านหลังนี่ขูดๆเอาครับแต่งนิดๆหน่อยๆ จะมาหนักช่วงนี้แหละนี่ เห็นธงไม้ปักไหมฮะนี่ โยกมาเลยนะ แบ่งกันให้ถูกต้องครับใช้ทางร่วมกัน อีกเจ้าหนึ่งว่าทางเข้าไปที่ผมเยอะ เจ้านี้ไม่เข้ามามั่งเลยเคลียร์กันจบแล้วก็ จ้างเจ้ากันยามาทำเลยฮะนี่ด้านหลังนี่ แต่งนิดๆหน่อยๆนะประมาณนี้100 เมตรนี่จะโยกทางเลยต้องเอาออกนี่ เปลี่ยนทางใหม่ อ่ะ หัวหน้าแม็กช่วยกันครับช่วยกัน แหมถ้าดินไม่แข็งนี่กินหมูเลยนะ ตรงเสานี่เป็นจุดกึ่งกลางครับแบ่งออกข้างละ2 เมตร ถ้ากับถนนเส้นนี้ จะกว้าง4 เมตรนะ นี่ค่อยๆงัดเอาครับค่อยๆงัดเอา นี่เสียเตอร์ใช้วิธีนี้ฮะงัดเอาทีละน้อยฮะ งัดเอาทีละน้อยเอา เดี๋ยวมันก็ต้องมีที่อ่อนให้เราบ้างแหละ นี่ ค่อยๆไปครับค่อยๆขูดไป ช่วงเช้านี่อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ช่วงบ่ายมานี่โอ้โหดินก็แข็ง อากาศก็ร้อน จะไหวหรือเปล่า นี่ ค่อยๆงัดเอาฮะ นี่ถ้าดินอ่อนๆนี่แป๊บเดียวนะปุ๊บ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 เลยนะ เห็นไหม เจ้าก้านยาวงัดไม่ทันรถไถแล้ว หัวหน้าแม็กนี่ปรับรอแล้วแป๊บเดียว300 เมตรนะครับ300 เมตร ดูมันเป็นไกลเหลือเกิน งานนี้เหมานะไม่ได้เอาเป็นชั่วโมงครับ ผมมาดูงานที่แรกผมกะไว้ในใจเลยว่า อุปสรรคคือคันนานี่แหละผมกลัวว่ามันจะแข็ง แข็งจริงๆฮะนี่ นี่ก็ค่อยขยับครับค่อยๆขยับเอา เนี่ยดีที่มีตัวช่วยนะ ถ้าไม่มีตัวช่วยสงสัยจะเสร็จหรือเปล่าวันนี้ อ่ะแต่ข้างล่างก็ดูรู้สึกว่าจะนุ่มดีนะ อ่อนอยู่ข้างล่างอะ แข็งเฉพาะทางเฉยๆอะ นี่เอาดูเอาครับดูเอาฮะ ค่อยๆช้อนเอา ทนเอาครับประมาณ100 เมตร หลังจากนั้นก็ไม่เท่าไหร่ฮะ ดูเอาครับค่อยๆถากเอา กว่าขยับได้แต่ละทีแต่ละทีใช้เวลาเหมือนกันนะถ้าดินอ่อนๆนี่ ประมาณ 2-3 ทีก็เดินแล้ว 2-3 ทีก็เดินแล้วครับ ขยับออกข้างขยับเข้าไปสัก2 เมตรเองฮะ ถ้าดินอ่อนๆนะ ตัก3หน้านี่ก็จบแล้ว แต่นี่ค่อยๆแซะเอาครับค่อยๆเอา วันนี้ผมก็พามาดูเจ้าก้านยาวนะครับ เจอของแข็งเขาแล้วครับวันนี้ งานก็ธรรมดาครับมันก็ต้องมีอุปสรรคเป็นของธรรมดาครับคู่กัน จะให้โรยไปด้วยกลีบดอกไม้ มันก็เป็นไปไม่ได้ฮะ ทุกอย่างมันก็ต้องมีอุปสรรคครับ ค่อยๆแก้ไขไป ทีละเล็กทีละน้อยไปฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด ดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ